สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มื้อนี้สาวตุ้มพาพี่น้องมาย่างเลาะเมืองเก่าของมิยองเนาะ พาย่างมาแถวที่สาวตุ้มบ่เคยมาเนาะ บ่ทันได้เคยมาจักเทื่อ พี่น้องก็มาย่างเบิ่งเมืองเก่าไปพร้อมกันกับสาวตุ้มเลยเนาะ ซอยเล็กซอยน้อย สาวตุ้มก็ลัดเลาะไป โอ้ มีแนวสนใจหลายอย่างเด้อ มีแนวเป็นตาสนใจหลายอย่างหลายแนว ย่างไปเบิ่งนำกำแพงเรือน มีกกไม้ มันขึ้นนำกำแพงเรือนเนาะ ก็งามไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง สาวตุ้มว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งมิวเซียมยุคโรมันเนาะ แต่ว่ามันปิด บ่ได้เบิ่งจ้อย บ่เป็นหยัง สาวตุ้มสิพาพี่น้องมามื้อใหม่ก็ได้ อันนี้คือบริเวณมิวเซียมเนาะพี่น้อง อันนี้คือรูปปั้นจำลองของผู้เพิ่นสร้างเมืองนี้มาเนาะ บริเวณโดยรอบก็มีต้นไม้ต้นไหลเนาะ ต้นดอกไม้บ่แม่นต้นไม้ มีดอกไม้เพิ่นปลูกไว้ ในเมื่อมิวเซียมมันปิดเนาะ สาวตุ้มก็พาพี่น้องย่างเลาะต่อไป เพื่อสิไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งของเมืองเก่าเนาะ แล้วก็สิต่อลงไปทางทะเลสาบเลย สิมีท่าเรือส่วนตัว หม้องนี้สิเป็นสนามสำหรับเพิ่นมีการแสดงละเล่นเนาะพี่น้อง เกี่ยวกับ อั่น ทาง ออ บอตอ คันแม่นบ้านเราเพิ่นจัดงานรื่นเริงขึ้น อันนี้ก็จักเพิ่นจัดหยัง มีผ้าสีนั้นสีนี้ผูกไว้นำราวรั้วเนาะ กลางค่ำกลางคืนสาวตุ้มบ่ได้ออกมาทางนี้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นมีการแสดงการนักร้องหมอลำอิหยัง อันนี้คือต้นเกา หน่วยเกาลัดเนาะพี่น้อง มันบ่ทันแก่ มันบ่ทันขูลงมา แต่ว่าก็สิขูลงมาไวไวนี่ล่ะ อันนี้คือสิแม่นร้านหมอลำคู่เนาะ <laughs> ย่างเลาะมาเบิ่งทางพี้ก็สิมาเห็น หัว บ่แม่นเสาชิงช้าพี่น้อง คือเสาชิงช้าบ้านเรานี่ล่ะ สาวตุ้มก็เอิ้นเสาชิงช้าโลดแหล้ว แม่นรึบ่แม่นก็อย่าล่ะเนาะ มันเป็นเมืองเก่าโบร่ำโบราณเนาะพี่น้อง อุ๊ย แมว แกว่งหางลิดลิด แมว แมว โอ้ ฮวกปั๊บโลดพี่น้อง รู้จักชื่อเจ้าของบ่ว่าเจ้าของชื่อแมว ก็สิแนมลงไป อั่น จากเมืองเก่าเนาะ โอ้กา ก็สิมีเนินเขา มีค้อย มีร่มลงไป ส่วนหลายถนนคนย่างแถวนั้นก็สิเป็นหม้องย่างของเด็กน้อย เอ่อ โรงเรียนอนุบาลเนาะ ยามมื้อเช้าหลังจากกินอาหารเช้า กินข้าวกินปลาแล้วประมาณเก้าโมงเนาะ เพิ่นสิพาเด็กน้อยจูงแขนกัน เด็กน้อยจูงแขนกันสองคน สองคน สองคน ก็สิมีครูพี่เลี้ยงย่างนำหน้าผู้หนึ่ง ย่างนำหลังผู้หนึ่งเนาะ พาเด็กน้อยมาย่างเลาะ เสียงแซวแซว แต่ว่าสาวตุ้มเอาเสียงออก อันนี้คือเสาชิงช้าฝรั่งเนาะพี่น้อง บรรยากาศความดียามมื้อเช้า เก้าโมงเช้า แดดบ่ทันแรงเนาะ สาวตุ้มก็เลยฉวยโอกาสย่างมา ลี้บังแสงแดดนิดหน่อยเดะ นำขากกหลักเสาชิงช้าเนาะ แดดถูกหลายคันมันแรงก็บ่ไหวเนาะหน้า บรรยากาศน่าเบิ่ง น่าชม น่าย่างเล่นพี่น้อง อันนี้สาวตุ้มอวยให้เบิ่งบริเวณโดยรอบเนาะ แล้วหลังจากหั้นก็สิได้ไปเบิ่งวิวทะเลสาบพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวตุ้มก็ฝากพี่น้องไว้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่ง สิได้พ้อกันอีกคลิปหน้า